แม่แม่แม่เห็นหน้ากากได้ใช่ไหมแม่
อะไรนะคะน้ำมันลดไปเยอะเลย ตอนนี้
ค่ะ
น้องตาแค่ภาพไง
ได้เลยลำบากแค่ไหนแม่
ใช่
เดือนแล้วแม่
นั่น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 แค่ภาพภาพน้ำมัน
เดือนกว่าแล้วลำบากมาก นะคะแล้วดูนะคะ สภาพน้ำท่วมนี่นะคะท่วมครึ่งบ้านนะคะชาวบ้านก็ต้องอยู่กันแบบยากลำบากมากนะคะ อยู่อย่างนี้มาเดือนกว่าแล้ว แล้วเป็นอย่างนี้ทุกปี นะ แล้วแล้วสภาพสภาพไอ้ข้าวนาไร่เสียหายหมด เสียหายหมดใช่ไหมแม่
มีมีข้าวอย่างเดียวอะไรละกินได้
เหรอไม่มีเลยแย่ไปหมดเลยนะคะ ลำบากมากพ่อจ๋าแล้วพ่อเป็นยังไงบ้างของพ่อ
ไม่ อยู่คนเดียว
ของพ่อเป็นไงบ้างแม่ส่งมาให้พ่อเลย เป็นยังไงบ้าง นี่เราอยู่ที่บางบานนะคะ จังหวัดอยุธยา ลำบากมากเลย แล้วก็ต้องพายเรือเข้าออกอย่างนี้ไร่นาเสียหมด บ้านก็ท่วมครึ่งบ้านเลยใช่ไหมคะ หลังนี้เนี่ยโอ้นี่ถึงหน้าต่างบ้านเลยนะคะ หลังนี้ แล้วเข้าห้องน้ำห้องท่ายังไงเหรอพ่อ อ๋อวิ่งเข้าไปชั้นบนเนาะแล้วพ่ออยู่กับใครคะ พ่ออยู่กับใคร <laughs> แล้ววันนี้แม่กินข้าวยัง กินข้าวแล้วนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปก่อน อ่าเอ่อวันนี้สุดารัตน์นะคะแม่จำได้ไหม ยัง ตาก็เห็นข้างเดียวจำสุดารัตน์ได้เนาะอ่า จ้ามีตาเห็นข้างเดียวแล้วก็วันนี้เอาข้าวมาให้แม่นะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขากินข้าวก่อน ไม่เป็นไรกูฟังไม่เป็นไรหรอกแม่มาที่นี่แล้วอ่าเดี๋ยวจะแม่ไม่ต้องออกมา ตกตกน้ำเดี๋ยวจะเข้าไปหา อ่าเดี๋ยวนะโอ้ต้องขอบคุณแม่มากเลยเนี่ยแม่พาพายเรือมานะคะเดี๋ยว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 อ่า อ่าไม่ลำบากแม่แม่ลำบากกว่าอ่าเราไม่ลำบากหรอกอ้าวแม่จ๋ามันหนักนะแม่ อ่ะ อ่ะ ไม่เป็นไรจ้ะแม่ไม่เป็นไรจ้ะแม่จ๋าแม่แข็งแรงแข็งแรงนะแม่นะ แม่แข็งแรงนะแม่แข็งแรงนะแม่นะนะ นะสู้ๆนะแม่นะ สาธุตาไม่เห็นไม่เป็นไร สู้ๆยังสาวอยู่ แม่จ๋าพรรคไทยสร้างไทยนี่มีนโยบายบำนาญประชาชน ให้กับผู้สูงอายุเดือนละ สามพัน บาท พอกินไหม เอาไหม เอานะ พรรคไทยสร้างไทยนะ ไหนพูดลองให้ชื่นใจหน่อยไทยสร้างไทย
ไทยสร้างไทย
สุดารัตน์ ไทยสร้างไทย
ไทยสร้างไทย
ลุยนะ สามพัน บาทบำนาญประชาชน จ้าขอขอบคุณแม่แข็งแรงแข็งแรงนะโมทนาสาธุค่ะ
ทุกคนทุกคนนะลูก
ขอบคุณค่ะแม่ค่ะ
เป็นสุขนะ
สาธุสาธุสาธุได้บุญ
มีลาภ
จ้าจ้าแม่จ๋า
ความปรารถนาลูก
ขอบคุณค่ะแม่ค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะ